ชาวตุลนะคะในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนะคะ ดาวการเงินนะเป็นมหาอุดนะคะในช่วงเวลานี้นะแล้วก็เรื่องของดาวราหูนะคะที่จะยกย้ายแล้วนะคะ จะส่งผลอย่างไรกับพวกเราชาวตุลบ้างนะคะ ไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีตุลก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ ก็เช็คจากวันเกิดนะ ถ้าคุณเป็นคนเกิดช่วง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของเรานะคะ hora59 นะคะ เป็นคอนเทนต์เรื่องการพยากรณ์นะคะ ใครสนใจศาสตร์ทางด้านนี้ ฟังไว้ประดับความรู้ไว้วางแผนชีวิตนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ได้เลยนะคะ สำหรับดวงดาวในเดือนนี้นะคะ ไปชุมนุมอยู่เยอะในเรือนพันธุนะคะ เรือนคู่ศัตรูของพวกเราชาวตุลเลยดังนั้นนะคะ ก็ในส่วนหนึ่งนะมันน่าจะมีเรื่องของภาระความรับผิดชอบนะคะ เรื่องของโปรเจกต์โครงการอะไรในครอบครัวที่ก็ต้องมาเกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะ ดาวที่เป็นดาวตัวแทนพวกเรานะก็คือดาวศุกร์นะคะณปัจจุบันนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยมีการเดินโคจรวิปริตนะก็คือเดินไม่ปกติเนี่ยมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ ชาวตุลก็อาจจะสังเกตได้ว่าตั้งแต่ต้นปีมาตัวเราก็รู้สึกแปลกๆนะเช่นรู้สึกว่าการเงินการงานมันก็ดูแบบเหนื่อยๆนะคะ ดูแบบหน่วงๆหน่อยไม่ค่อยรู้สึกก้าวหน้า เรื่องของความรักความสนุกสนาน ความสุขในชีวิตก็ดูเป็นไปแบบว่าไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นะคะ รวมไปถึงเรื่องของความคิดของเรานะมีความลังเลมีเรื่องของความไม่แน่ใจ ความสับสน ความไม่สดชื่น เรื่องของการตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดนะ สิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่งผลไปยังเรื่องของเรี่ยวแรงนะ บางคนมีปัญหาสุขภาพก็นะเป็นๆหายๆนะงงๆกับชีวิตนะช่วงนี้นะคะสำหรับในช่วงมีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ยังคงเดินวิปริตนะคะ ก็ไปจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมเลยดังนั้นนะเป็นลักษณะการโคจรแบบช้าลงครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ยังส่งผลในชีวิตเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยไปตลอดเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็จะเริ่มดีดขึ้นนะก็คือดีขึ้นนะคึกคักขึ้นหลายๆอย่างตัดสินใจง่ายขึ้น อะไรในชีวิตดูว่าสว่างสดใสมากขึ้นก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะคะสำหรับณจุดนี้นะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมดาวตัวเราไปอยู่ในภพพันธุนะคะ เป็นภพเรือนในเรื่องของญาติพี่น้องครอบครัวพ่อแม่บุพการีนะคะ เรื่องของสินทรัพย์บ้านช่องยานพาหนะรถราต่างๆนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวเยอะหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นทางด้านญาติคนนั้นนะ เรื่องของความต้องการของคนนี้ เรื่องของการรับผิดชอบภาระต่างๆในครัวเรือนก็ยังคงเป็นหน้าที่หนักหนาสำหรับชาวตุลนะคะ เพราะว่า ดาวเสาร์นะก็ยังคงอยู่ในเรือนนี้ตลอดปี หกห้า นะคะ ดาวเสาร์เป็นตัวแทนเรื่องของโทษทุกข์ภาระความอดทนนะ เรื่องของเพศหญิงนะคะ เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ เป็นปัญหาหรือเป็นภาระในส่วนของเรานะคะสำหรับตัวเราเมื่อไปอยู่ในภพเรือนนี้เป็นเรือนคู่ศัตรูดังนั้นนะอยู่แล้วก็ต้องอึดอัดแน่นอนอยู่แล้วก็ต้องรู้สึกว่า อาจมีความแบกรับมีเรื่องของความเครียดความทุกข์อันเกิดมาจากภาระในส่วนนี้ด้วยก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะอยู่ร่วมกับดาวการเงินนะการเงินนะคะเป็นมหาอุดในช่วงหลัง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ไปเป็นเวลา สอง เดือนนะคะดังนั้นในส่วนหนึ่งเรื่องของการเงินเมื่อมีกำลังสูงนะก็เป็นเรื่องของการเงินเข้ามามากเข้ามาเยอะมีโอกาสทางการเงินนะคะเป็นเรื่องของยอดขายเป็นเรื่องของตัวเลขเป็นเรื่องของลูกค้ารายใหญ่นะที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวตุลนะคะ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนทั้งปัตตานีแล้วก็กระดุมพระดังนั้นการเงินที่เกี่ยวข้องกับคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนลูกค้านะคะมีงานเข้านะคะมีเรื่องโอกาสทางการเงินมาถึงตัวเรานะคะ ในขณะเดียวกันนะคะคู่ครองนะก็ช่วยเหลือทั้งเรื่องของการทำมาหากินเป็นอย่างดีนะคะช่วยเหลือพึ่งพาได้มากขึ้นในเรื่องของการค้าการขายการช่วยเหลือการประสานงานนะคะก็ถือว่าเพศตรงข้ามก็ช่วยเหลือเราได้ดีขึ้นนะคะณเดือนนี้นะคะแต่อย่างไรก็ดีนะเมื่อดาวอังคารเป็นมหาอุดแต่มันอยู่ในเรือนคู่ศัตรูเหมือนกันนะคะก็ส่งผลในเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายนะมีมาก็จ่ายออกไปมีมาก็มีบินมาพอดีนะเป็นคนมีค่านะคะมีหลายค่าก็คืออ่ะค่าน้ำค่าไฟค่างวดหลายๆอย่างนะก็เข้ามาเบียดเบียนตัดรอนเรื่องของลาภผลไปแต่ก็ถือว่าดีเรียกว่ามีเรื่องของการหมุนเวียนเงินที่ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีเกณฑ์ได้รับเงินนะมาจากเพศตรงข้ามนะมาจากทางคู่ครองด้วยนะคะบางคนก็เป็นเรื่องของการเหนี่ยวนำลูกค้ามาเรื่องของ connection ต่างๆที่มาจากทางคู่ทางญาติของเรานะคะสำหรับในส่วนของเรื่องภาระการเงินนะเมื่อดาวการเงินดีนะคะก็ดียาวต่อเนื่องไปสองเดือนนะสำหรับพลังของดาวการเงินที่เป็นมหาอุดนะคะส่งผลให้เงินสะพัดเข้าออกนะคะถือว่า เป็นผลดีกับชาวตุลมากกว่าไม่ดีนะคะแล้วก็เรื่องของดาวพฤหัสนะคะที่ยังเล็งภพลาภผลจนถึงวันที่แปดเมษายนถือว่ายังมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของพี่น้องแวดวงสังคม connection เก่าๆเดิมๆที่มีนะคะดังนั้นเรื่องของการพบปะผู้คนเรื่องของการออกหน้าเพื่อทำอะไรบางอย่างนะอาจจะมีเรื่องของการได้รับมอบหมายนะคะเช่นบางคนนะลงประกวดลงสมัครนะได้รับการเสนอชื่อนะมีแนวโน้มว่าจะได้รับนะคะถ้าเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องของภาระเรื่องของความเดือดร้อนของเราเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้นะคะเรื่องของการเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นจิตอาสานะคะเป็นเรื่องของงานสาธารณะเรื่องของการบำเพ็ญประโยชน์เนี่ยถือว่าก็จะส่งผลดีนะเป็นลาภผลในทางอ้อมมาสู่ตัวเรานะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะในเดือนนี้นะคะไปย้ายแล้วนะกระตุ้นนะคะฝั่งปัตตานีก็คือฝั่งตรงข้ามตัวเราก็คือเล็งดวงชะตานั่นเองนะคะดาวพระเกตเล็งนะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเรื่องของสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะเรื่องของวัดวาอารามต่างๆนะรวมไปถึงเรื่องของ ลูกค้านะลูกค้าเก่าๆเดิมๆที่หายไปนานมีโอกาสได้กลับมาเจอกันนะเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญารวมไปถึงเรื่องของอ่าการรีบด่วนของภารกิจที่เกี่ยวข้องกับคู่ครองนะคะเรื่องของการเดินทางด่วนของคู่แล้วเราก็ต้องไปมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องของการไหว้วานจากเรื่องของญาติทางภรรยาทางสามีนะคะลักษณะนี้อาจจะเกิดขึ้นนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษนะคะเรื่องของวัดสถานที่การเคารพบูชาไหว้นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะมีตัวเลขนำมาซึ่งการเสี่ยงโชคได้นะคะสำหรับในเรื่องครอบครัวก็ถือว่าดาวไปรวมอยู่เยอะก็มีทั้งเรื่องผลประโยชน์บ้างบางครั้งเรื่องของการเจรจาเรื่องของการแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าต้องอยู่บนพื้นฐานของความใจเย็นนะเพราะว่ามีดาวเรื่องของการกระทบกระทั่งกันอยู่บ้างนะคะสำหรับในส่วนของสุขภาพนะเดือนนี้นะคะชาวตุลต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะเรื่องของการเดินเหินนะคะเรื่องของการล้มกระแทกถ้าใครมีคิวจะฉีดยาอยู่แล้วก็ถือว่าแก้เคล็ดไปนะคะบางคนมีคิวทำฟันเรื่องของการบริจาคโลหิตก็ถือว่านะแก้เคล็ดไปตามดวงนะคะใครที่ไม่ได้มีคิวตามนี้นะก็ระมัดระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะคะการเดินเหิน การขับรถลาแล้วก็การลุกนั่งก็มีสตินะคะสำหรับในส่วนดาวราหูนะที่อยู่กับพวกเราชาวตุลมาเป็นเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะจะทำการขยับย้ายในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะก็ต้องระมัดระวังเอฟเฟกต์นะเวลาดาวจะขยับเพราะว่าเหมือนนกไปเกาะกิ่งไม้นานๆนะคะเขาก็เปรียบเทียบนะเกาะนานเกาะตั้งปีครึ่งนะคะเวลาจะโผล่ไปกิ่งอื่นนะคะก็เกิดแรงสั่นสะเทือนก็คือแรงถีบตัวออกไปนะคะดังนั้นถีบไปยังเรื่องอะไรถีบไปยังเรื่องมรณะของชาวตุลนะคะเรื่องของการเสียเงินเรื่องค่าใช้จ่ายนะบางคนเป็นเรื่องของการใช้จ่ายทางสุขภาพนะของคนในครอบครัวอาจจะบ่อยหน่อยนะเรื่องของข้าวของเสียหายรถราพอดีนะอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงส่งท้ายของพระราหูนะคะสำหรับในอันดับถัดไปราหูก็จะย้ายเข้าสู่การเล็งลัคนาชาวตุลนะคะชาวตุลจะต้องใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะในช่วงที่ดาวพระราหูมาเล็งลัคนาตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเป็นต้นไปนะเรียกว่าเข้าสู่จุดที่เปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่ครองนะคะรวมไปถึงคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะเรียกว่าทำอะไรร่วมกับใครก็มีโอกาสแนวโน้มที่จะผิดใจกันได้นะคะดังนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่ามาเป็นอันดับหนึ่งนะสำหรับชาวตุลหลังราหูย้ายนะคะ ตามมาด้วยเรื่องของบุตรนะคะบางคนก็มีลูกในช่วงหลังราหูย้ายพอดีนะคะเป็นเรื่องของภาระการเลี้ยงดูบางคนที่ มีภาระเรื่องลูกหลานอยู่แล้วนะคะถือว่าจุดนี้จะมาเล็งลัคนาก็คือเป็นความชัดเจนขึ้นเรียกว่าภาระนี้นะตกกับเรานะคะมากขึ้นนะคะรวมถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนก็เป็นความหมายของราหูของชาวตุลด้วยดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ชาวตุลจะต้องนะคะรับกับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะหลังสามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะสำหรับดาวพฤหัสนะคะจะย้ายเข้าสู่เรือนอรินะคะก็คือเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะดังนั้นในหลังแปดเมษายนไป ดาวใหญ่ย้ายไล่เลี่ยกันนะคะ ชาวตุลที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับหลักเกณฑ์นะคะ กฎเกณฑ์กฎระเบียบนะ เริ่มจะไม่ได้รับผลดีนะ เริ่มมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของการประเมินผล เรื่องของการพิจารณาเลื่อนขั้น ถ้าต้องใช้ความคิดเห็นหรือเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาเป็นเกณฑ์เนี่ย ก็ถือว่าจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยนะคะ ดาวพฤหัสที่ตกอริยังส่งผลนะเรื่องของการเรียนการศึกษาด้วย เรียกว่าเจอเรื่องยากนะคะ มีอุปสรรคปัญหาในเรื่องของการต่อยอดทางการศึกษานะคะสำหรับณปัจจุบันนะยังไม่ย้ายดังนั้น อันเนี้ยบอกล่วงหน้าใครจะทำอะไรนะคะ ก็สามารถรีบทำได้นะจุดนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสยังคงเล็งเรือนลาภผลอยู่นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมทั้งเดือนนะคะ เรื่องของกฎเกณฑ์กฎหมายนะ ถ้าอยู่ในเรื่องของคดีความเรื่องของการตัดสินนะคะ หลัง แปด เมษายนไปแล้วนะ ถือว่าส่งผลไม่ค่อยดีนะ ไม่เต็มที่กับชาวตุลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็ส่งผลดีนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ หลังราหูย้ายก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะ มีเรื่องของคนอายุน้อยเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจนะคะ เรื่องของการงานนะ ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนคนอายุน้อยกลุ่มเป้าหมายเด็กนะ หรือว่าเรื่องของสัตว์เลี้ยงงานสะสมงานอดิเรกถือว่านะจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะคะสำหรับเรื่องของการเงินการลงทุนก็เช่นเดียวกันนะ เมื่อมะเร็งลัคนาเรียกว่าการลงทุนก็เข้ามามีส่วนร่วมในชีวิตของชาวตุลมากขึ้น แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะมันก็ต้องติดตามดาวการเงินดาวรับผลในแต่ละเดือนควบคู่ไปด้วยนะคะการลงทุนก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะคะสำหรับเนื้อหาประมาณนี้และเดี๋ยวพบกับเนื้อหาเต็มๆในดาวใหญ่ยกย้ายทั้งสองดวงในคลิปหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ